สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy พี่น้อง มื้อนี้สิมา ย้อนวัยเด็กก่อนพี่น้องคือ รับจ้างแล่นเรือ มื้อนี้เราจะมารับจ้างขับเรือหนึ่งวันพี่น้อง อันบ่ได้รับจ้างโดนเลยถ้าตั้งแต่อันนี้มาก็มีแต่อีพ่ออันนี้ขับเนาะ กับคนอื่น Bao souk บ่ค่อยได้ขับ มื้อนี้ก็ได้ว่าเออ ลืมคืนอาชีพเก่าตอน Bao souk เคยอัน เฮ็ดตอนน่ะเนาะตอนยังน้อยหั้นแหละอีพ่ออีแม่ใส่เฮ็ดพ่อแบบว่า มาเฮ็ด YouTube อยู่หยังก็บ่ค่อยได้ข้ามพี่น้อง เพราะว่าข้ามเรือนี่มันสิมีแต่ช่วงยามฝน ยามฝนก็เลยว่า อันบ่ค่อยได้ข้ามบ่ค่อยได้แล่นยามแล้งก็ข้ามขัวพี่น้อง แต่ก่อนหั้น อ่าจะข้ามเรือเบิดแล้งเบิดฝนเนาะก็ได้แบบเปลี่ยนกันตลอด เดี๋ยวนี้ขับเรือประมีมีอยู่ประมาณจักเดือนเนาะ ยามเดือนฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ยยามฝนนี่แหละประมาณสามสี่เดือนเนาะข้ามเรือ เขาเจ้าสิข้ามบ่ ข้ามเรือประมาณสี่เดือนก็เดือนหนึ่งถูกเที่ยวเราประมาณสามเทื่อเนาะ
ผู้เฒ่าพวกข่อยก็บังอยู่พวก
ประมาณสามเทื่อต่อเดือนแม่นบ่ เออ
สองคน กับอันนั้นแน่
มื้อนี้เราสิข้ามเรือ ไส นี่เด็กๆเด้อมาซอยสวัสดี
สวัสดี
เพิ่นสิมาอันขับซอยไผแน่สิขับซอยมื้อนี้นี่มีไผแน่นี่ สีมือขึ้น หมอสุรัตน์
อืม
ไผอีก
นี่แหละสองคน
หมอบีมนำบ่หมอบีมก็ได้แต่เช้าพู้นบ่ ถ่าเลาก่อนติ เลาสิไปบ่
เอาตีเลย
ถามเลาติ
ให้ถามเหรอ ถามหมอถามหมอ ถามหมอ เอาอีก
คันเลาสิข้ามก็ท่าเลา ฮ้วยอย่าฟ้าวติมันจั่งบ่ได้เดียวมาเอาเลา
นี่เหาะเฮ้ยเหาะนี่
อื้อ สิฟ้าวไปไส แล้วย่างไปไสเรือนบ่ฟ้อง แล้วเว้ากันบ่จัก สิฟ้าวไปไสท่าเลาก่อนซะนี่มานั่งอยู่ร่มท่าเลา อื้อ ไปมานั่งลงนับเงิน อันฮอบเช้าสุรัตน์แล่นกับอีพ่อเนาะ Bao souk อันลุกสวยแหน่ก็เลยมาตอนนี้
เงินอยู่ตรงนั้นนำเนาะ
ได้จักพันน่ะเนาะเงินอยู่นำเลาหลายบ่
เส้นหนึ่ง
ประมาณแสนหนึ่งบ่
แสนหนึ่ง อืม
เดี๋ยวสินับก่อนพี่น้องค่าข้ามคนละเท่าไหร่
คนละห้า
คนละห้าพัน
โลสิบห้า
ค่าข้ามห้าพันค่ารถรถข้ามสิบห้าพันบ่ ป๊าดแพงคัก ห้าสิบเจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้าสิบห้าพัน เก้าสิบห้าพันเป็นเงินบาทประมาณ อ่าเท่าไหร่เนาะร้อยร้อยสี่สิบบาท ประมาณนั้นเนาะพี่น้อง ตอนนี้ได้แล้วร้อยร้อยสี่ห้าสิบบาทเด้อประมาณนั้นเนาะ หรือว่าเก้าสิบห้าพันกีบ ที่เราแปลเป็นเงินไทยนำเพราะว่า เอฟ ซี ไทยเบิ่งหลายเลยพี่น้อง เอฟ ซี ไทยเบิ่งหลายแล้วก็ เอฟ ซี อเมริกาเป็นเงินอเมริกาเท่าไหร่เนาะบัดนี้ อ่าเก้าสิบห้าพันหนึ่งเหรียญสามพันเนาะสองสี่หกแปดประมาณสี่เหรียญเนาะตอนนี้เราได้แต่สี่เหรียญ <laughs> ตอนนี้เครื่องมือเนาะได้แต่แสนเออเก้าสิบห้าพันนำอีพ่ออีกแสนหนึ่งเนาะคันรวมกับอีพ่อก็น่าจะประมาณเอ่อ
เออแสนเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทสามร้อยประมาณนั้นเนาะตั้งแต่เช้ามาไปเดี๋ยวเราสิอันนี้ไว้ มีเล็กน้อยมาอันนี้ซอย มาแล่นซอยเดี๋ยวสิอันแบ่งให้เขาแหละถ้าเขาเมื่อยเนาะไปใส่แล้วสิมีคนขามบ่แหละมื้อนี้นะ
ไปได้หลุดนะ
<laughs> ว่าสุกมาสวยแน่มื้อเช้านี่ว่าสิตั้งโมงปลุกแล้วแต่หกโมงเช้าแต่ว่า แต่ว่าตั้งโมงปลุกมาแล้วก็ปิดโมงปลุกต่อแล้วก็นอนพอดีตื่น ตื่นขึ้นมาแปดโมง
บอกกันเล่ามาน้ำกัน
<laughs> อ้าวบ่ <laughs>
แล้วก็
อ่ะบีมถือ เอ้ยบักบีมอยู่ไสล่ะเอาถือไอพี่น้องคนอยากขามแล้วบัดนี้หาจนเมื่อยมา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 
โอ้ยไปเอาเงินอยู่ในเครือ
เดี๋ยวจะมีลูกค้าคนหนึ่ง
ยก เดี๋ยวเดี๋ยวฮันสิยกอันนี้ขึ้นอีพ่อแล้วเฮ็ดอันนี้หนักเนาะบัดนี้เนาะไปติ้วเอารถไปเบื้องนั้นตี้
เนาะ คนเดียวอย่างไร
มาเลยเดี๋ยวได้แล้วฮันติ้วมื้อนี้ขามสองคันพี่น้องไปไสนี่
เมื่อลงนี่
ปักปักซ่องบ่
ไปหาเออหาเสียหยาก่อน
โอ้
โอ้หนาวเด้อ
หนาวแล้ว
เฟ่เนาะยามนี้เนาะ
อืม
เฮ็ดให้มันบ่เข้าได้เป็นการปล่อยเฮ็ดได้
สวนจะอยู่แถวใดสวนจ้ะ
บ้านแม่งพวก
โอ้บ่เอาไม้พายมานำเว้ยมันจะสุกบ่ออกนะ
พี่ปาก
เอาไปเช่าน้ำซุป
เด้อ
ต้องนี่เช่าน้ำซุป
ตอนเราขึ้นแห้ง
โอ้ย
เจ้าก็ได้แด่เนาะ
ต้องหาเอาไม้เด้อบัดนี้สลัดต้องยืมไม้ลงมาก่อน
บ่ได้แด่เนาะ
อ่ะ
เอาเลยได้แด่
ลงเบียว
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ก่อนนี่นะเอาอันนี้มานี่นี่เดี๋ยวเข้าไปอ่ะอันนี้เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อนมันต้องมีไม้อีกอันหนึ่ง
ทอนห้าพัน ไอ้สุก
อ่อนวะ
นี่จะแฮดไลน์เนาะ
ใจเย็นนะ
มันสุกบ่ออกมันต้องเอาไม้มาสุกสิไว้ขึ้นวะ
นี่จะแฮด ขึ้นมานี่
มันยวงขึ้นยากเด้
อ่า
โอ้อาม
โอ้
เวทจะได้อาม
รถล้มนะครับพอดีจะสุดเลย
โอ้ย อาม
มันเหนียงเนาะมัน
มันเหนียงแฮง
มิถุนามันเปลี่ยนค่าขับใหม่เหรอ
นะครับมัน
แต่ขามันต่ำ
มันเงียงหลาย
มันพอเปลี่ยนนะอามนี่
เห็นบอกรถตมบักอามกับ
ยังไง ลอกเลยนี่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 
ติดเถอะ บ่ไหลเด้อ
นี่เห็นหรอ งาม
ไป
นี่
ได้บ่ถือบ่ถือค้าเลยบ่
ตัวเก่า
นี่นะนี่
ตัวเก่า
ตัวใหม่กับตัวนี้
ปล่อยเร่งเด้อจักเขามันใหญ่ ไปพี่น้องหรือฟื้นความหลัง นี่จะเป็นสายติวเนี่ย
ไป
สวัสดีเด้อติวตายแล้ว อืม
ไปตัดผม
ยืนเบื้องนี่ดีกว่า เพื่อมันนี่
โต๊ะเพื่อใครเป็นแค่ตัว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 
ผู้ใดสามารถมุดเหยื่ออยู่นี่เลย
โต๊ะ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราสิ อ่า แล่นตั้งแต่เฮานี้จนฮอดค่ำหมดแล้วเนาะ ตามคนเรือเพราะว่าเรืออยู่บ้านบ่ตุกสิแล่นตั้งแต่ยามเช้าจนฮอดค่ำในยามแลงน่ะบ่ได้แล่นเนาะบ่ได้รับจ้าง แล่นแต่ตอนกลางเว็นอย่างเดียวตอนกลางคืนนี่
ไปก็มึงบอก
มันบ่มีเรือ ใครอยากข้ามก็ยากเด้อ ยามกลางคืน มานอยู่ว่าเช้านี่
โอ้ยกำลังสิเสียบเลย
โอ้ย
เออ
กำลังสิเสียบมันก็ไล่แล้วว่ะครับ
<laughs>
มาใส่เอ้ย
เออ เอาใหม่มาไว้ก่อนพี่น้องมัน
เมื่อสวนกระตวดกู หาเสียหญ้าก่อน
เอาอันนั้นลงนะ
ตัวนี้ก่อน
หำ
สองหัวนี่ก็ได้
ไปก็อยู่ติวเลยหนู
เอ้ย
จะไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยอตัวไรตัวไร
เด้อเด้อ วูคือหมื่นเถอะวะ เซโดนเท่านี่ ไป ไอ้ติ้วเอาเงินไปซื้อหมากเบ็ดมานำเนี่ย
มาไล่อีกอย่าง
เอา เอาเบอร์สิบหกเด้อ
ครับ มันเท่าไรบอกเป็ด
จักแล้ว
พันเรือเสือน้ำแข็งเนาะ
เออ อาจจะใช่นี่
เขาไปซื้อเครื่องมาซะอีลูก
มันกับ
เพื่อนเอาเงินให้คอยแล้วเขาก็เป้านะแม่เจ้าก็ไปซื้อเครื่อง
เออ
ไปซุ้มน้อยๆหันไป
ใช่คนเฮาซ้ำนี่บ่
บีมันไปบ่
บีมไปผู้บ่
ไปตัดผมบ่
อืมเขาไปตัดผมเขา
เขาไปเด่นบักบี
โอ้เมื่อเปลี่ยนส่งก็ส่งค่าเนี่ยเอา ตัวนี้ดวงยวงขึ้นยะเกินผู้
อืม
มันแข็ง ต้องใส่ส่งขาสั่น
อืมส่งข้าวสารได้สบาย
ยวงขึ้นเหือแล้วมันอันนี้ นี่เด็กๆมาซอย โอเค แล่นเรือข้ามฟาก นี่เด้อพี่น้องแต่ก่อนแต่กี้ก็ หลายๆของครอบครัวก็สิมีแต่ส่ำนี้เนาะ แล่นเรือข้ามฟาก อ่า เดือนหนึ่งได้รายได้อยู่สามประมาณสามเทื่อ อ่ารวมๆก็แต่ละมื้อที่แล่นได้ก็ประมาณ สองแสนหาสามแสนประมาณห้าร้อยบาทเนาะพี่น้อง เดือนหนึ่ง ตกอันนี้ก็ประมาณพันห้าคันรวมเบิด มื้อนี้ก็สิมาเรียนแปลนนี่เปลี่ยนนี่พอ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย ดีกว่าอันอยู่เรือนซื่อๆเนาะแต่ละเทื่อมีแต่ปะอีพ่อแล่นพี่น้อง Bao souk บ่ได้ อ่าแล่นตอนนี้ตั้งแต่โดน หลายปีละ โดนหลายไปหันไปนี่ก็มันบางมื้อมันคาก็บ่ได้อันนี้ เดี๋ยวสายนะเฮ้ยเดี๋ยวสายนะ เดี๋ยวเมื่อเปลี่ยนส่งก่อน
ข้างนี้ยังมาไข่เนาะ
เออ
ข้างนั้นสิ
ยกบ่ขึ้น
ไปขอจ่ายให้เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งขอไปเด้อลูกเด้อ
โอเค เดี๋ยวไปยืมไม้แล้วหามาก็ได้หั่น ใส่ไม้แล้วก่อนไป เออเอามาไว้ในเหือเรา น่าจะไปคืนแล้วไม้แม่บ่เข้าสิงเนาะ ต้องใส่ไม้อันนี้เพราะว่าเวลาเรา เราสุกเรือออกหั้นนะบางทีมันบ่ออกเราก็ใส่ไม้สุกเอา ต้องมีไม้อันนี้นำไป แล่นเรือ
อะไรคะคะ
ที่เราได้มาเพิ่มก็
เออไออานใช่ไหม
เป็นแสนน่ะเนาะให้อามไปอันนั้นเดี๋ยวสิเอาเงินตัวเองมาแทน อามเอาไปอันนั้นซื้ออันนั้นห้าสิบ
ปุ๊
แล้วคนหนึ่ง คนหนึ่งอยู่นี่ห้าพันกีบพี่น้องข้ามเรือ
ขอดึงจนซ้ายกด
แล้วก็รถจักรสิบห้าพันกีบถ้าเป็นเงินบาทก็คนหนึ่งสิบบาทประมาณสิบ
จะเบิ่งขอดึงจนซ้ายกด
แต่ว่าเงินเดี๋ยวนี้บ่ถึงนะประมาณเจ็ดแปดบาท คันรถจักรมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณซาวบาทเนาะพี่น้อง ถามว่าแพงบ่ก็แพงอยู่เนาะแต่ว่ามันนั่นน่ะพี่น้อง มันมีค่าใช้จ่ายนำแหน่มีค่าน้ำมันแหน่แล้วก็ขับเรือมันก็เมื่อยเนาะพี่น้องก็เลยว่า เก็บส่ำนี้ แล้วก็ค่าเรือค่าข้ามเรืออยู่บ้าน Bao souk จะเปลี่ยนไปตาม อ่าระดับน้ำเนาะพี่น้อง นั่นคือน้ำขึ้นนี่คันน้ำแรงไหลแรงนี่ค่าเรือก็สิแพงขึ้นเพราะว่าหยังเพราะว่า อั่นมันเปลืองน้ำมันเนาะเวลาน้ำไหลแรงน่ะมันก็สิ
เขาเหล่งเด้อ
เร่งจักรเร่งจักรแล้วน้ำมันมันสิเบิดไวหั้นนะ เขาก็เลยเก็บแพง
แล้วก็บางคนก็บ่คือกันอีกได้เวลาเก็บ
เออ แต่บางเทื่อบางบางเรือบางลำเขาเจ้าก็เก็บแพงแพงโพดแพงอีหลีอีหลอแหละ
อืม ก็เก็บแพงบางคน
เก็บแบบแพงแรงแพงอีหลีอีหลอ
บักรัดบ่ได้ยากอันนี้บ่ได้ยาก
รับมันเก็บ
ตอนนี้กำลังท่าคนเนาะเราก็สิเป็นคน
กราฟมันเก็บคดีรถจักรหาซี
เฝ้าจั่งซี้แหล้วพี่น้องเฝ้านั่งท่าอยู่ท่าเรือจั่งซี้เนาะ
ตอนที่หนึ่งเมื่อไร
ห้ามไปไสเพราะว่า
เขาหาไอ้กู
อั่นท่าคนมา
เขาบอกว่ามึงมีแหม่คดีนี้
คนมาเขาอยากข้ามเราก็ข้ามให้เขาโลดหั้นนะ
เขาก็ได้นะมะ
เพราะว่าบ่ให้มันช้า
ว่ามันจะให้กูครับกูครับเอา
แหน่ มันบ่จำอันนี้อีกแล้ว
ไว้จับไว้ผ่านปาก
มื้อนี้ก็พากันมายักเบ็ดเนาะ
ตูดมันขึ้นจ้ำติ
หา เสียโสมเบิดหนา
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้หมอรัดนี่ก็ยักเป็นบ่นี่ ยักเป็นเสย
น้ำเสียโสมแล้ว
อืม เดี๋ยว Bao souk ก็สิเอาเบ็ดมายักคือกันที่เบ็ดเราไปใส่เบ็ดปลาพี่น้องมันขาด ขาดเป็นสิบแหละรวมเบิด รวมตัวเสียตัวถิ้มแหน่จักอยู่ไสเบิดล่ะ เดี๋ยวบัดน้ำมาสิเอามาเอา มาเอาเบ็ดมานี่
โอ้ยหลัง
เอามันยักกล้วย
เอามายักไว้ไปใส่เบ็ดกบ
ตัดอีกคนตัด
เดี๋ยวพู้นแหละ
ไปเวทกบหน้าใช่ไหม
มึงว่าตัดเขาวะ
ไปบ่
บ่ขี้คร้านไป <laughs> ไกลโพดแต่อยู่บ้านเราซะ
เอาช่วยเฮียกูว่าตัดหรอก
โอ้ยเดี๋ยวสายๆจักหน่อยสิโทรหาบ่าวคำใบ
วานนี้เด้อ้ายอันนั้นมาขุดเหงื่อ
ตัดกระตุกนี่
สิกินทานกับพ่อบ่าวคำใบก่อน พ่อบ่าวคำใบเสียพี่น้องเอ้ยเราก็
โอ้
เอาลงป่ามื้ออื่นนี่เราบ่รู้ว่าสิได้ไปจักบ่เนาะส่งสการ
เล
เพราะว่ามื้ออื่นนั้น
มา
อ่า
เล
พ่ออ้ายคำใบเสีย
ก็เอ่อถูก ถูกกับงานพ่อน้องอามเนาะพ่อน้องอาม
ลัด มา ลัด
เพิ่นเสียชีวิตอยู่ฝั่งไทยพี่น้องแล้วก็สิเอากระดูกมาหั้นนะ สิเอากระดูกมาบ้าน ก็เลยว่า Bao souk อยากไป ไปเบิ่งไปหยังแล้วก็ไปกินทานนำเลาแหน่เนาะ ส่วนบ่ <coughs> ส่วนพ่อบ่าวคำใบนี่อยู่ทางพู้นเมืองเล่างามแขวงสาละวันพู้นพี่น้อง
แข็งขมอน
ก็เลยว่า
อ้าวบ่ดูสอง
สิฝากไปเอา ฝากไปกินทานเอา บางเทื่อคันมีเวลาก็สิไปใส่บาตร มื้อใส่บาตรเพราะว่ามันก็ไกลไกลแรงพี่น้อง
เอื้ออู้ค่ะ
แต่ถามว่าไปได้บ่ก็ไปได้คือกันคันบ่ติดงานเนาะแต่ว่ามื้ออื่นมันติดงาน คันบ่ติดงานข้อยไปแล้ว ว่าขี่แต่นี่ไปเลางามก็
สองลักสองเออ
ประมาณจักร้อย
ร้อยร้อยปลายนั่นแหละ
ร้อย ห้าหกสิบโลพู้น
ป๊าด ไกลกว่าปากช่องอีก
แม่นไกลไปพี่น้องเดี๋ยวเราอ่าสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะว่าข้ามเรือมื้อนี้สิได้เท่าใดพู้นแหละตอนแลงพู้นแหละก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่